สวัสดีครับจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับวันนี้มีงานแบรนด์ Gupe นะครับกระบอกใหญ่ครับรุ่นนี้เป็นงานกระบอกใหญ่นะครับผ้าสิบหกออนตัวนี้ นะครับจะมีงานรุ่นปักลายและซ่อนลายครับมีสองแบบนะปักลายกับซ่อนลายครับ ตัวนี้เป็นรุ่นซ่อนลายนะฮะตัวที่รีวิวตัวนี้กระบอกใหญ่ครับปักลายอยู่ด้านในเวลาใส่ไปจะขึ้นรอยเฟดออกมาด้านนอกนะครับ ตัวป้ายเป็นป้ายหนังแท้ครับป้ายหนังแท้หนังวัวฟอกฝาดครับปั๊มจมป้ายหนาอยู่ที่สองมิลสอดเข็มขัดด้านหลังนะครับ ตัวงานเย็บเย็บเดินได้สามเส้นครับนะฮะกระเป๋าหลังอย่างที่บอกครับจะมีซ่อนลายและ ปักลายให้ลูกค้าเลือกครับแท็บป้ายแบรนด์อยู่ด้านล่างครับตัวนี้ หูเข็มขัดรุ่นนี้จะใช้เป็นงานหูคู่นะครับ นะครับตัวนี้นะครับ ทางแบรนด์จะนะครับรีเวทใช้เป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์ครับแล้วก็กระดุมเป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์ครับ งานจะเย็บเดินลูกโซ่ทั้งตัวนะครับผ้าสี Midnight นะครับตัวนี้ นะครับผ้าสี Midnight ครับ ตัวนี้กระบอกใหญ่นะฮะเข้ามาเติมสต็อกครบเลยนะครับราคาเริ่มต้นเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับเดี๋ยวดูด้านในกัน ด้านในครับกระเป๋าผ้านะครับตัวนี้เป็นงานสกรีนของทางแบรนด์ Gupe ครับเป๊กหมุดใช้เป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์ครับเนี่ยครับ สาบกระดุมนะครับงานโพ้งสวยๆครับด้านในงานเย็บลูกโซ่ทั้งตัวอย่างที่บอกครับ สินค้าตรงปกนะครับผ้าดิบสิบหกออนครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานนะฮะเย็บลูกโซ่นะครับปลายขาตัวนี้เป็นงานสิบหกออนริมแดงครับเนี่ยครับเย็บลูกโซ่ครับ นะครับงานเย็บขาด้านในสวยตรงปกนะครับตัวนี้สนใจสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือว่าทักเข้ามาครับ Lanna denim เชียงใหม่ครับ เย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับสวัสดีครับ